ข่าวนี้ไปกันที่อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับชมรมธุรกิจท่องเที่ยวสังขบุรี จัดแถลงข่าว การจัดงานผนึกพลังทางสังคมขับเคลื่อนสงกรานต์ปลอดภัย ปี 2568 สงกรานต์สนุกปลอดภัย ไร้ความรุนแรง ถนนข้าวสามวัฒนธรรม หรือถนนข้าวยาฮู้สังขบุรี ประจำปี 2568 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2568 สาดสู้ศึกครึกครื้นขับเคลื่อนนโยบายอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ไทย พร้อมประกาศโซนนิ่งเพื่อร่วมกิจกรรมอย่างปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์
วันที่ 8 เมษายน 2568 เวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ พรไพลิน ริเวอร์ไซด์ รีสอร์ท อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี เป็นประธานงานแถลงข่าว เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2568 สาดสู้ศึกครึกครื้น เล่นน้ำปลอดภัย สงกรานต์ปลอดแอลกอฮอล์ โดยมี ดร.ณฐิสินี เต็งเที่ยง นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว อำเภอสังขละบุรี ว่าที่ร้อยตรียุทธจักร แก้วจันทร์ คณะกรรมการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว นายสุภกฤษ สามงามนิ่มสาธารณสุขอำเภอสังขละบุรี นายสพลธวัฒน์ วงคำ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกสันติ พิทักษ์สกุล ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี พันตำรวจโทสมศักดิ์ นวลศรี ผู้บังคับการ10134 นายถนอมแก้วจันทร์ กำนัน ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี นายแพทย์กฤษดา วุฒิยากร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังขละบุรี นายอภิชาติ อบอาย รักษาการผู้อำนวยการ สวท.สังขละบุรี นายสิริชัย รักวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 นางสาวอุบลวรรณ คงสว่าง ผู้จัดการเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคตะวันตก นางสาวณัชยา วิษณุกรโยธิน ผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ส่วนราชการ สมาชิกเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ประชาชน และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานแถลงข่าวการจัดงาน
นะครับจากเรื่องของการใช้ความรุนแรง และก็ปลอดภัยจากสิ่งเสพติดทั้งหลาย นะครับโดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเวลานี้ นะครับก็ทุกภาคส่วนครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากทุกๆท่านทุกๆหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะสรสนะครับที่ นะครับสนับสนุนในส่วนของงบประมาณ ที่
มนต์ทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำชม
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ